สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ครับก็อยู่ในเกม Poke Saga นะครับก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับก็เป็นการอธิบายครับหน้าจอต่างๆครับของเกมว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยกันครับเป็น EP ที่3แล้วนะครับผมก็จะเป็นคำสั่งเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของ หัวข้อครับฟักไข่แล้วกันซึ่งหัวข้อฟักไข่เนี่ยก็จะเป็นการสุ่มกาชาแล้วกันครับกาชาได้ pokemon นู่นนั่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่า เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนี่ครับมันจะมีสุ่มธรรมดานะครับเป็นสีเขียวๆด้านซ้ายนะครับอันขวาก็จะเป็นสุ่มแบบขั้นสูงเนาะสีน้ำเงินฟ้าๆนะครับ เราสามารถมารับฟรีได้ครับวันละ5ครั้งนะครับผม นี่ครับ นี่ก็ได้บัตร EXP ครับ2ใบนะครับซึ่งไว้เพิ่มเลเวล pokemon ได้นะครับผม หรือจะสุ่ม10ครั้งเราเสีย 90,000 กิลก็ได้นะครับผมเรามาดูสุ่มแบบระดับสูงกันบ้างนะครับ นี่ครับเป็นการสุ่มที่จะได้ pokemon หายากนะครับผม ซึ่งการสุ่มแต่ละครั้งนี่ครับก็ผมจะเน้นสุ่มครั้งละ10แล้วกันนะครับเสียเพชร 2,488 นะครับ ก็จะสามารถสุ่มได้ ชิป pokemon นะครับผมแนะนำนะครับให้สุ่ม ตามกิจกรรมแล้วกันนะครับสำหรับ ใครที่อยากจะได้ pokemon ที่เราต้องการนะครับผม ในสุ่มแต่ละครั้งก็จะได้ pokemon ติดมาด้วยนะครับผมต่อไปเรามาดูที่กระเป๋าเป้กันบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่ไว้เก็บของต่างๆของเรานะครับผมก็จะมีหลากหลายไอเทมนะครับ แบ่งตามหมวดหมู่ก็มีนะฮะ ต่อมาผมเป็นร้านค้านะครับซึ่งร้านค้านี่จะแบ่งเป็นหมวดหมู่เยอะแยะไปหมดเลยครับนี่คือร้านค้าธรรมดานะครับใช้เงินในการซื้อนะครับก็จะมีการซื้อชิปนะครับแล้วก็พวกอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับเราไป กดใช้เพื่อเพิ่มความสนิทสนมของสัตว์เลี้ยงกับตัวละครเราได้นะครับต่อมาครับเป็นร้านค้าสัตว์ขี่นะครับผมก็สามารถซื้ออุปกรณ์ที่ไว้ใช้ในการคราฟ ต่างๆสัตว์ขี่ได้นะครับต่อมาเป็น ร้านคะแนนต่อสู้นะครับเราสามารถเอาคะแนนต่อสู้ครับมาซื้อได้นะหลักๆก็จะเป็นชิป RCU นะครับแล้วก็มีบัตรรีสกิลนะฮะพวกนี้นี่นั่นนะครับ แล้วก็เอาเหรียญแต้มในการสู้มา แลกได้นะครับเดี๋ยวอธิบายทีแล้วกันว่าคะแนนต่อสู้มันได้มาจากไหนนะครับผมตาม part ต่างๆเนาะเดี๋ยวนี้อธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ ต่อมาครับเป็นร้านค้ากิลนะครับก็จะเป็นแต้มกิลที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับเอามาแลกของพวกนี้ได้นะหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับ ของที่เอาไว้ให้ pokemon ครับเพิ่มความสนิทนะครับเป็นหัวใจนะ ต่อไปครับร้านค้าบอสโลกนะครับซึ่งเราจะได้แต้มบอสโลกจากการสู้บอสโลกครับทุกๆวันนะครับ2 ทุ่มเนาะเอามาแลกของที่นี่ได้ครับต่อไปครับเป็นร้านค้าการแข่งนะครับผมเราต้องไปลง การแข่งก่อนนะครับ ถึงจะได้แต้มสีทองมานะ แล้วก็มาแลกของพวกนี้ได้ครับ ต่อไปเป็นร้านสหพันธ์นะครับ ผมก็เหมือนกันครับ เราไปลงสหพันธ์จะได้แต้มมาครับ หลักๆก็จะมี pokemon ให้เราแลก4ตัวนะครับผม แล้วก็มีพวกHidden Machine นะครับ เอามาเปิดได้ skill นะฮะ เดี๋ยวอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับว่า แต่ละฟังก์ชันหัวข้อมีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาครับเป็นร้าน relic นะฮะ ก็เราต้องไปลง relic ก่อนนะครับ จะได้แต้ม relic มาแล้วก็มาซื้อของนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นร้านบัตรนี่ครับ ไอที่เป็นรูป pokemon นี่ครับ ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ใช้ในการเพิ่มพลัง pokemon นะครับผม เดี๋ยวอธิบายการลึกๆของแต่ละหัวข้อแล้วกัน ต่อมาครับ หัวข้อแม่บ้าน pokemon นะครับ ก็หัวข้อนี้ก็จะเป็นหัวข้อใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน patch ใหม่นะครับ ซึ่งเราสามารถกดสำเร็จทันทีได้เลยนะ เราไม่ต้องไปทำ quest ทีละ quest นะครับ แต่ก่อนเราต้องไปกดทำซึ่งพักหลังๆเนี่ยมันมี quest ได้ทำแบบเยอะแยะไปหมดเลยครับ วันหนึ่งมันทำไม่หมดนะมันเยอะมากๆนะฮะเขาก็เลยทำฟังก์ชัน auto มาให้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเสียเวลานะครับ ก็มากดสำเร็จทันทีได้เลยนะ มันก็จะทำการสำเร็จทันทีได้เลยนะ ตามลำดับที่เราสามารถทำได้นะครับ ที่เราเคยทำได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็กดใช้ประจำครับสำหรับฟังก์ชัน auto นะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นหัวข้อในส่วนของนี่ครับทางด้านบนบ้างดีกว่า อันนี้จะเป็นหัวข้อการเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเรากดไปทางด้านซ้ายนิดนึงก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอันดับนะครับ ซึ่งเราสามารถมาดูอันดับของเราได้นะครับ ว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ แต่ละหัวข้อต่างๆนะเขาก็จะแบ่งแยกไว้นะครับ อย่างผมนี่ก็ติดอยู่นิดหน่อยนะครับ บางอันก็ไม่ติดนะฮะ ผมเล่นสายฟรีครับ ก็สู้สายเติมไม่ได้หรอกครับ แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะ ประมาณนี้สำหรับสายฟรีนะครับ ต่อไปครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับอันนี้ก็จะสำคัญมากๆนะครับ ก็จะมีหัวข้อแบ่งด้วยกันประมาณนี้เนาะ ก็จะมีเพื่อนของพิกาชูครับ เราสามารถมารับพลังกายได้นะครับ ทุกวันนะครับ 3 รอบเนาะ ตอนเที่ยง ตอน6โมงเย็น แล้วก็ตอน3ทุ่มนะครับ มารับครั้งละ100นะครับผม ซึ่งพลังกายเนี่ย จะเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ครับ ในแต่ละกิจกรรมนะครับ มันเสียพลังกายด้วยนะครับ เราก็มารับได้นะ วันหนึ่งก็จะได้300นะครับผม ต่อไปเป็นหัวข้อ VIP นะครับผมเราก็มารับได้นะเป็น VIP 0เราก็มารับได้นะครับ เป็น ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราสามารถ มารับฟรีๆได้นะครับ แต่ละ เลเวล VIP ก็จะรับของไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นของเติมเงินต่อไปครับนี่ครับ การสุ่ม 10 ครั้งนะครับ ถ้าเราสุ่ม ในแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะมารับของตรงนี้ได้นะ สุ่ม 1 ครั้งก็มารับชิปครั้งแรกได้นะครับ 10 ครั้งก็มารับครั้งที่ 10อย่างเงี้ยฮะ นี่ครับแล้วก็เอาชิปไปแปลงเป็น pokemon อีกทีนึงนะครับผมนี่คือการสุ่มกระจับปองเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ต่อมาครับจะเป็นกิจกรรมครับใช้เพชรแลกของนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เพชรนี่ครับ700ครับเราก็จะได้ของตรงช่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็กดรับได้นะ หลักๆก็ใช้กันถึงหลักหมื่นนะครับ เราก็เลื่อนมาดูได้นะ ถ้าเราเกิดเราใช้เป็นหลักหมื่นเราจะได้อะไรบ้างนะครับ กิจกรรมรอบนี้ก็จะเป็นเหรียญแสงวิบวับนะครับ แล้วก็มีหีบสมบัติเปิดได้พวกเครื่องประดับนะครับ เลเวลขั้น3ถึงขั้น5นะครับ เดี๋ยวเราก็อธิบายอีกทีนะครับว่าแสงวิบวับหรือวิบวับมันจะไปทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวอธิบายลึกๆอีกทีในแต่ละหัวข้อแล้วกันนะครับอันนี้ก็มารับได้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นโบนัสรวมครับแต่ไปเป็นถุง VIP สุดคุ้มนะครับเรา VIP สูงเราก็มารับของได้นะอันนี้ก็จะเป็นสมดุลสุดสนุกนะครับถ้าเรามี pokemon ที่เราต้องการแล้วก็มากดรับเพชรได้นะครับผม เป็นพวกแกราดอสสีแดงโทเงปี้นะครับ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมครับ drop หลายเท่านะครับถ้าเรากดเข้าร่วมเนาะเดี๋ยวมันจะเด้งไปที่กิจกรรมนะครับนี่ครับเราสามารถ มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับเราก็จะได้ใบพวกนี้อุปกรณ์เนี้ยเป็น2เท่านะครับผม ก็น่าสนใจนะหลักๆผมจะใช้เป็นบัตรรวมนะฮะ ต่อไปครับเป็นอีกหัวข้อหนึ่งครับหัวข้อภารกิจสนุกนะครับ หัวข้อนี้ก็จะเป็นการกดรับรางวัลอย่างเดียวนะครับสำหรับการทำ quest นะถ้าเกิดเราทำ quest อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเราก็มากดรับรางวัลรับรางวัลรับรางวัลได้นะครับนี่ครับ แต่ละอย่างที่เราเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าเหมืองการเข้าเซิร์ฟเข้าไปต่อสู้นี่นั่นนะครับทำกิจกรรม ในแต่ละหัวข้อแล้วก็พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็กดรับของได้นะครับซึ่งในการรับของแต่ละหัวข้อก็จะมีแต้มนะครับเห็นไหมความสนุกบวก5บ้างบวก1บวก10บ้างนะครับมันก็จะไปส่งผลต่อช่องข้างบนนะฮะ มันก็จะมีรางวัลข้างบนให้อีกต่อนึงนะฮะเห็นไหม ถ้าเราครบ30แต้มเราก็ได้บัตรแม็ก2ใบ60แต้มก็ได้บัตรรวม10ใบนะฮะ90แต้มก็ได้ใบแสงวิบวับ3เหรียญนะครับถ้าเกิดเราสะสมครบ300เราก็จะได้กล่องข้างล่างอีกนะฮะเห็นไหม600เราก็จะได้ข้างล่างอีกเห็นไหม แต่การที่เราจะได้คะแนนข้างล่างครับเราต้องได้จากคะแนนข้างบนก่อนนะครับ เนี่ย60แต้มได้บัตรรวมนะ90แต้มได้แสงวิบวับ110แต้มได้ ชิปทั่วๆไป2ชิ้นนะฮะหรือ150แต้มเลยก็จะได้กล่อง เปิดมาได้ของอีกต่างหากนะครับ แล้วก็มาสะสมไปรายสัปดาห์ได้นะ300แต้ม600แต้ม 1,000 แต้มนะ ก็ได้ของรางวัลที่แตกต่างกันไปนะครับตามแต้มที่เราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการรับฟรีๆนะอยู่ที่คนทำนะ ทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยนะครับผมก็แนะนำให้ทำทุกๆกิจกรรมแล้วกันนะครับก็จะได้ทุกๆอย่างเลยนะครับผม สำหรับการรับรางวัลภารกิจสนุกนะฮะของฟรีครับไปรับได้เลย ต่อมาครับผมก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งครับแบ็กกลับไปก่อนนะฮะ อันนี้จะเป็นหัวข้อเช็คอินที่ผมอธิบายไปตอนแรกเนาะเราสามารถเข้ามาเช็คอินได้นะฮะแล้วก็รับของรางวัลไปทุกวันเลยครับแล้วก็มี pokemon แจกด้วยครับเดือนละ1ตัวเนาะต่อไปก็เป็นงานประมูลนะฮะงานประมูลก็จะเริ่มตอนเที่ยงนะครับผม ถึงบ่ายโมงนะรอบละ5นาทีนะครับผมก็จะมีของรางวัล ต่างๆชนิดมาให้เราประมูลกันนะครับโดยการใช้เพชรประมูลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Platinum Soul นะครับของกีฬาติน่านะครับผม ก็เราก็ดูแล้วกันครับแต่ละรอบเป็นไอเทมที่ต้องการหรือเปล่านะครับถ้าเป็น ไอเทมที่ต้องการเราก็กดประมูลได้นะครับ โดยการเพิ่มเพชรเข้าไปเพชรเข้าไปเหมือนการประมูลซื้อของครับตกที่ใครคนนั้นก็ได้ไปนะครับผม แต่ว่าใช้เพชรในการประมูลนะฮะต้องมีเพชรหนานิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการประมูลนะ หัวข้อต่อไปนะครับผมก็ จะเป็น หัวข้อในส่วนของนี่ครับ แจกรางวัลนะอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่มาเป็นรอบๆนะครับไม่ได้มาทุกวันนะครับมันก็จะมีให้เรากดรับของ4วันนะครับผม เป็นของแจกฟรีนะ เราก็มากดรับได้นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยนะฮะกิจตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นร้านถุงรางวัลนะครับก็จะเป็นการใช้เพชรครับ ซื้อของราคาถูกนะฮะ ซึ่งไอเทมพวกนี้มันก็จะรีไปเรื่อยๆครับตามวันตามสัปดาห์ตามกิจกรรมต่างๆเนาะก็ไปสามารถหาดูได้ที่เว็บเพจแล้วกันนะครับว่าอาทิตย์นี้มันจะมีไอเทมอะไรมาขายให้เราราคาถูกนะฮะ ต่อไปครับผมเป็นวงล้อสนุกนะฮะวงล้อสนุกนะครับ ก็เป็นการใช้เพชรในการหมุนวงล้อเนาะมันก็จะสุ่มอย่างสัปดาห์นี้ก็จะเป็นชิปของฮูป้านะครับ ก็เสียครั้งละ500นะ ก็ใครอยากสุ่มก็ไปทำกันได้นะ ต่อไปครับผมก็เป็นหัวข้อรางวัลกลับนะครับก็คือเป็น quest ที่ต้อนรับให้ทุกคนกลับมาเล่นใหม่นะครับเขาก็จะแจกของมากมายเลยมีทั้ง source code มีทั้งแจกฟรีนะฮะ เราก็มารับของแจกฟรีได้นะครับ นี่ครับมีแจกทุกวันเลย อันนี้สำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่นะฮะพวกหน้าเก่ากลับมาเล่นใหม่หรือหน้าใหม่มารับก็ได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลแจกฟรีนะครับ อันนี้ก็กดรับได้นะครับ รับให้หมดครับเรา login แต่ละวันก็มารับได้นะก็เป็นของที่เราต้องใช้กันทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ VIP 0 ก็รับของ VIP 0 นะ VIP 1 ก็รับ1นะครับนี่ครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เราไปทำด้วยนะฮะ แล้วก็มีการโปรโมชั่นพิเศษนะครับ นี่ครับใช้เพชรซื้อตั๋วนี่นั่นอย่างที่ผมบอกเป็นตั๋วนี่ฮะ พวกของพิเศษต่างๆนะก็มาซื้อได้ตามกิจกรรมต่างๆนะครับ ต่อมาก็เป็นกองทุนจำกัดเวลานี้ก็จะมาเป็นรอบๆก็ไม่ได้มาบ่อยนะครับซึ่งเราเสียที่ 25,000 เพชรครับเราจะได้เพชรกลับคืนมา 6,000 นะเราได้ชิปของ pokemon ในตำนานนะครับเป็นดาร์คโฮนะครับแล้วก็มีตัวในส่วนของมาสเตอร์ด้วยนะฮะ แต่นี้มันก็มีได้แค่นี้ครับ มันก็เป็นกิจไปเรื่อยๆนะฮะแต่ละรอบมาก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ดาร์คโฮก็มาแลกกันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นฟื้นฟูทรัพยากรนะครับฟื้นฟูทรัพยากรก็จะเป็นการใช้เพชรของเรานะครับซื้อครับฟื้นฟูทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พลังกายครับ เหรียญหอต่อสู้เนาะ หรือเหรียญ re skill นี่นั่นต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการอัปเกรดของ pokemon เรานะครับ ก็สามารถฟื้นฟูได้นะเราจะฟื้นฟู 50% เราเสียครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับหรือเราจะฟื้นฟู 100% เราเสียเพชรมากกว่าเดิมก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะได้ของรางวัลเต็มๆนะฮะ เราก็เลือกดูแล้วกันนะครับว่าเราอยากได้ของแบบไหนนะครับผม ต่อมาก็เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วกันของวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหมู่เกาะท้าทายนะครับก็เป็นกิจกรรมเป็น quest ครับทำทุกวันครับวันละ3ครั้งนะครับมันก็จะได้เหรียญ กลมๆมานะครับเป็นไอเทมอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมอธิบายทีแล้วกันสำหรับหัวข้อนี้เนาะ เราก็ไปลงด่านนะครับซึ่งใช้พลังกายรอบละ10นะครับเราก็กดเข้าไปได้นะฮะ แต่ละครั้งที่เราผ่านนะครับเราก็จะได้ของรางวัลนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องเลือกทีมก่อนนะครับที่เราไปสู้นะ มันก็เหมือนกับด่านผจญภัยนะครับแต่นี้จะเป็นหมู่เกาะท้าทายนะครับ ซึ่งพอเราเลือกตัวละครเสร็จแล้วครับเราก็ไปเข้าเริ่มแต่ด่านแรกเลยครับ ถ้าเราผ่านแล้วเราก็จะได้ของรางวัลนะครับซึ่งแต่ละรอบก็จะมีในส่วนของเหรียญด้วยของเพชรด้วยนู่นนั่นนะครับ ถ้าเราเกิดเราสู้แล้วครั้งหนึ่งนะ ครั้งต่อไปเราก็กดกวาดล้างได้นะครับเราไม่ต้องกลับไปสู้ซ้ำนะครับผม สำหรับหมู่เกาะท้าทายครับเจ้าเหรียญไอ้กลมๆสีๆนะครับเราสามารถใช้อัปเกรดพลังต่อสู้ pokemon ได้นะครับเดี๋ยวอธิบายในคลิปต่อไปแล้วกันโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันก็ฝากกด like กด share และกด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในใหม่คลิปหน้าครับผม See you again ครับสวัสดีครับ